โอ้โหแค่แจ้งความเอกสารหายมันยุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอจะเย็นได้ยังไงอ่ะมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย โอ้โหแค่แจ้งความเอกสารหายมันยุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอ
ใจเย็นๆครับพี่
จะเย็นได้ยังไงอ่ะมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยเนี่ยฮะ
ก็คราวหน้าถ้าไม่อยากรอนาน แล้วมาหัวร้อนเสียทรงแบบนี้ ให้ใช้บริการแจ้งความเอกสารหายแบบออนไลน์สิครับ
ฮะ มีด้วยเหรอ
ง่ายๆ แค่มีสมาร์ทโฟน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่บริการแล้วทำรายการ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลกดตกลง รอเจ้าหน้าที่ตอบกลับ นัดเข้ารับเอกสารได้เลย
โอ้โหของดีๆแบบนี้บอกช้าได้ไงวะ เฮ้ยมันดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ้าว มาถึงโรงพักแล้วจะมานั่งทำออนไลน์อยู่ทำไมล่ะครับเนี่ย
อ้าวก็อยากจะรู้ไงว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าจะได้ไปบอกต่อคนอื่นไง
สแกน กรอก ส่ง รอ นัดรับ โครงการดีๆ อย่างนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยตำรวจภูธรภาคสอง
โครงการดีๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตำรวจภูธรภาคสองไม่รู้ไม่ได้แล้วเชิญ
สแกนกรอกส่งรอนัดรับตามโครงการรับแจ้งเอกสารหายออนไลน์ของตำรวจภูธรภาคสองครับ
รู้แล้วบอกต่อด้วยนะ
อ้อ ลืมไป หก เอกสารที่ทำใหม่ได้เลย ไม่ต้องแจ้งความ ไม่ต้องมาโรงพัก ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ บัตรประชาชน บัตรประกันสังคม บัตรประจำตัวผู้เสียภาษี และใบขับขี่
ลักสเก็ตช็อปจันทบุรี จำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์ป้องกันและเสื้อผ้าแนว street คอลเลกชันใหม่ๆ มาตรฐานสากล แห่งแรกในจันทบุรี นอกจากนั้นยังมี fingerboard park และ mini ramp ไว้คอยบริการนักกีฬา extreme ลักสเก็ตช็อปตั้งอยู่ถนนพญาตังซอยเจ็ดข้างปั๊มน้ำมันเชล เลยโลตัสเข้าซอยมา ร้านอยู่ขวามือ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดบริการ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่ม ลักสเก็ตช็อปจำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์และรับสอนโดยเทรนเนอร์มืออาชีพ โปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ เพียงท่านกดไลค์ กดแชร์ เช็คอินโชว์ รับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อณลักษณ์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง แปด และน้องจูน ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด จังหวัดจันทบุรียังคงตรวจโควิดอย่างเข้มข้นเน้นมาตรการเชิงรุกขณะที่ยอดติดเชื้อรายใหม่วันนี้หกราย โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนนะคะ สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เรายังคงต้องหยิบยกมาพูดคุยกันนะคะ ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วนะคะ ตัวเลขในพื้นที่นะคะ จะดีขึ้นในหลายๆจังหวัด แต่ก็ยังคงมีกลุ่มก้อนคลัสเตอร์นะคะ ที่ต้องจับตา โดยเฉพาะในส่วนของโรงงานนะคะ ที่จะต้องมีการตรวจเข้มกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อไปมากกว่านี้ รวมถึงเรื่องของการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้หลายจังหวัดนะคะ ก็มีในส่วนของ คิว อาร์ Code หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆออกมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้เริ่มลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนกันให้ได้มากยิ่งขึ้น ตัวเลขวันนี้เป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันค่ะ ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หก ราย ส่งผลให้ยอดสะสมอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบห้า ราย ซึ่งในตอนนี้ทีมแพทย์พยาบาลก็ยังคงทำงานกันอย่างหนักนะคะ นอกจากจะรักษาผู้ที่ติดเชื้อแล้ว ก็ยังคงต้องออกนะคะ ปฏิบัติงานเชิงรุก ค้นหากลุ่มเสี่ยงบุคคลเสี่ยงมาทำการหยุดยั้งการแพร่ระบาดขณะที่ทางด้านอสมเองค่ะ ก็ออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ประชาชนนะคะ รับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไปด้วยกัน ขณะที่นาย สุธีทองแย้มนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านก็มีการเน้นย้ำรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะให้ประชาชนนั้นปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิดอย่างเข้มข้นตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ เว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะหรือหากว่าท่านใดไม่ปฏิบัติตามนะคะออกนอกบ้านแล้วไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยยังคงมีโทษนะคะโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะทั้งนี้ท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนฮอตไลน์กรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง หรือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สอง สาม สอง สาม แปด ห้า ศูนย์ ทีมแพทย์พยาบาลก็ยังคงทำงานกันเชิงรุกกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะหยุดยั้งตัวเลขของการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้ได้ค่ะนอกจากนี้นะคะจังหวัดจันทบุรีก็ยังได้มีการประชุมสอปสจังหวัดจันทบุรีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำส่วนราชการข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมสอปสจังหวัดจันทบุรีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ แปด ผ่านระบบทางไกลออนไลน์โดยใช้แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting โดยมีเรื่องเพื่อทราบนะคะก็ถึงแนวทางการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดจันทบุรีรุ่นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดจันทบุรีรุ่นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้กำหนดจัดโครงการระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมาย หกสิบ คนเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะคะได้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดขึ้นในอีกหลายพื้นที่ของประเทศไทย ทางศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพิจารณาแล้วนะคะหากจัดโครงการดังกล่าวขึ้นอีกก็อาจจะเกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดในวงกว้างจึงเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อจากผู้เข้ารับการอบรมจึงขอเลื่อนการจัดโครงการดังกล่าวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยที่ประชุมได้รับทราบ อีกทั้งในที่ประชุมนะคะยังได้มีการรายงานผลการดำเนินงานติดตามผู้ผ่านการบำบัดผู้เสพยาเสพติดในระบบบสต.
ผลการบำบัดรักษารวมทุกระบบเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ราย ผลการดำเนินงาน หกร้อยยี่สิบเก้า ราย แบ่งเป็นระบบสมัครใจสถานพยาบาลเป้าหมาย สองร้อยสิบแปด ราย ผลการดำเนินงาน สามสิบสี่ ราย และผลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป้าหมาย สองร้อยสี่สิบ ราย ผลการดำเนินงาน หกสิบ รายระบบบังคับบำบัดเป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย ผลการดำเนินงาน สามร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ระบบต้องโทษเป้าหมาย สามร้อย ราย ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย และผลการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัด จำนวนผู้ผ่านการบำบัดทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ผลการติดตาม เจ็ดร้อยสามสิบหก ราย ไปดูในส่วนของการจัดกิจกรรมที่โรงพยาบาลพระปกเกล้ากันบ้างนะคะ ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลาพระบรมรานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด หน้าอาคารประชาธิปกศักดิเดช โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมทั้งประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตโดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธี ในการนี้นางสุนิชยาทองแย้ม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายแพทย์วราเศรษฐวัฒนกุล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ดร.มัณฑนาเหมชะญาติ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี คุณอนงค์ศพโชค ผู้แทนมูลนิธิประชาธิปกรำไพพรรณีนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า กลุ่มภารกิจภายในโรงพยาบาลพระปกเกล้า และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเข้าร่วมพิธี พักกันครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
You're so tasty. Give me some, give me some. Come and save me. Give me some, give me some. Drive me crazy. Crazy, crazy, crazy. Make me lazy. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you.
You're so tasty. Give me some, give me some. Come and baste me. Give me some, give me some. I cook you gravy. Gravy, gravy, gravy. Like Marcia Brady. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. Tasty! Except to say I love you. Ain't nothing I can do.
Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm. Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm.
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะพักจากเรื่องของโควิด สิบเก้า พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการทำขนมกันบ้างนะคะเผื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนนะคะต่อสู้กับชีวิตและมีอาชีพค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ขนมไทยที่อยู่ในถ้วยมาแนะนำนะคะนั่นก็คือขนมถ้วยค่ะ แต่ที่แตกต่างออกไปนะคะเพราะว่าร้านขนมถ้วยพิสมัยจังหวัดฉะเชิงเทราเขาได้เลือกข้าวญี่ปุ่นนะคะมาโม่เองและใช้ผลผลิตตามฤดูกาลมาดัดแปลงเป็นหน้าขนมที่นุ่มหนึบหอมหวานน่าทานเป็นอย่างมากติดตามได้จากรายงานค่ะ ข้าวญี่ปุ่นกะทิน้ำตาลมะพร้าวใบเตยและผลไม้ตามฤดูกาลก็คือวัตถุดิบหลักที่ถูกบรรจงคัดสรรเลือกมาเป็นอย่างดีด้วยสองมือของสองสามีภรรยาร้านขนมถ้วยขนมด่างพิสมัยแปดริ้วจากสูตรที่ลองผิดลองถูกนานกว่าสี่ปีจนได้จุดลงตัว
คือเราพยายามจะเลือกอาชีพที่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับชีวิตสัตว์ ไม่เกี่ยวกับชีวิตสัตว์ไม่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ เพราะเพราะเดิมแฟนขายอาหารเจอยู่ก็เลยเลยเลยออกไปคิดแบบนั้น ก็มามองเป็นขนมอะแต่เราจะไปขนมอะไรดี ทีนี้ อาเขาเคยทำขนมถ้วยแต่มันเป็นขนมถ้วยแป้งถุง เราก็เลยลองมาพัฒนาดู ว่าถ้าเราเป็นแป้งโม่ทำไปให้มันเป็นแบบโบราณคือคือ คือมันเป็นจุดที่เราทานเข้าไปแล้วสัมผัส คือบางคนก็อาจจะชอบขนมแข็งแต่แต่ตัวผมเองอ่ะผมผมทำอย่างที่ผมชอบคือ เวลาเราทานอะไรที่มันนิ่ม แล้วมันละมุนลิ้นมันอ่าพอเวลาเคี้ยวแล้วมันหยุ่นอยู่ในปาก แต่ไม่แข็งเกินไม่เหนียวเกินให้ทานง่าย เอ่อ มันมันเป็นสัมผัสเก็บเล็กเก็บน้อยครับมันกว่าจะได้คือมันมันทีละนิดไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อย กว่าจะมาลงตัวตรงเนี้ยจนแบบเออเนี่ยหามาตั้งสี่ปีแล้วเพิ่งอยากได้ตรงเนี้ยแต่เราหาไม่ได้เราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาทำไง
คุณเก๋บอกว่าขนมถ้วยนั้นทำไม่ยากแต่ก็ทำไม่ง่ายทุกขั้นตอนต้องมาจากใจล้วนๆตั้งแต่การโม่ข้าวที่เลือกที่จะโม่เองแทนการใช้แป้งสำเร็จรูปใช้น้ำตาลมะพร้าวที่หวานหอมแทนน้ำตาลทรายนึ่งถ้วยฆ่าเชื้อด้วยระดับความร้อนคงที่เซตตัวขนมและหน้าขนมในซึ้งบนเตาเพื่อให้ความร้อนทำปฏิกิริยากับขนมเพื่อไม่ให้เสียง่าย
เอ่อเริ่มจาก นำข้าวมาของเรามันเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้ววันนี้ใช่ไหมก็เอาข้าวมาแช่แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนแล้วก็โม่ โม่จน ได้เนื้อที่ละเอียดเนียน แล้วก็ นำใบเตย ใบเตยมาคั้นน้ำ แล้วก็ผสมลงไป แล้วก็เอาน้ำตาลทุบน้ำตาลมะพร้าวที่ที่เรามีนะคลุกเคล้าให้เข้าตามอัตราส่วนที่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 เราเรากำหนดไว้ แล้วก็ จริงๆจริงๆวิธีการทำไม่ยากแต่วิธีการหาสูตรมันยาก <laughs> เพราะมันเป็นขนมที่เราคิดเองไงมันคือคือด้วยที่มันไม่ถูกใจเรา มันไม่ถูกใจเราสัมผัสได้ไหมรสชาติรสชาติได้สัมผัสทานแล้ว เวลา เข้าไปในปากแล้วรู้สึกยังไงยืดไหมนิ่มไหมเด้งไหมทานลงคอไปแล้ว อยากทานอีกไหม เราเราเรามองถึงตรงนั้น
ด้วยความนุ่มหนึบหวานหอมมันของขนมถ้วยแห่งนี้ ทุกวันจึงเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าคอขนมไทย ทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด ต่างก็แวะเวียนมาซื้อกันไม่ขาดสาย จากเอกลักษณ์ของความนุ่มหนึบและทำสดใหม่ตลอดทั้งวัน
เราก็เริ่มเริ่ม เริ่มเอาผลไม้มาทำอย่างเช่นลำไยแม้กระทั่งทุเรียนเราก็มาทำขนมถ้วยทุเรียนความอร่อยก็ไม่ได้แพ้ขนมชาติใดในโลกนะครับขนมไทยผมว่าอันนี้คือไทยแท้ๆแน่ๆ
ร้านขนมไทย ขนมถ้วย ขนมด่างพิสมัยแปดริ้ว ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเอมออนอุทิศหนึ่ง หลังศาลจังหวัดฉะเชิงเทราก็กลับกลายมาเป็นที่รู้จักของคนที่ชื่นชอบขนมไทย เพราะนอกจากขนมถ้วยแล้วก็ยังมีขนมด่าง ขนมกล้วย ขนมมัน และขนมไทยอื่นๆอีกหลายอย่าง ที่ขายกันในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาท ก็หารับประทานได้แล้ว เอเชียวนาพรมถ่ายภาพ สุนันทาบำรุงสวน เอ็น บี ที จันทบุรี รายงาน และนี่ก็เป็นบรรยากาศของการทำขนมในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ มีหลายสูตรเลยทีเดียวนะคะสำหรับขนมไทยค่ะที่ขึ้นชื่อนะคะ ใครที่อยากจะลองทำดองดัดแปลงนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ช่วงนี้อากาศยังคงร้อนแล้วก็มีฝนตกนะคะ ติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรขณะที่ภาคตะวันออกเมฆมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของ My News แล้วนะคะ ดิฉันและทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
การป้องกันโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด สิบเก้า ที่สังเกตได้ง่ายๆด้วยตนเองคือมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบ แม้ว่าอาการทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่ที่ทำให้ผู้คนกลัวกันทั่วโลก เป็นเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น นอกจากนี้อันตรายที่ทำให้เสี่ยงถึงชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิต้านทานของโรคไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ ดังนั้นหากมีอาการมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด และเมื่อแพทย์ซักถามต้องตอบตามความเป็นจริง ไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลใดๆ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุด หรือหากเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรกักตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัว และให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อใดๆ ส่วนด้านการป้องกันโควิด สิบเก้า ควรปฏิบัติดังนี้ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ หรือเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ระมัดระวังการสัมผัสพื้นที่ที่ไม่สะอาด และอาจมีเชื้อโรคเกาะอยู่ รวมถึงสิ่งที่มีคนจับบ่อยครั้ง เช่น ที่จับบน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link ที่เปิดปิดประตูรถ กลอนประตูต่างๆ ก๊อกน้ำ ราวบันไดเป็นต้น ให้ล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งดจับตา จมูก ปากขณะที่ยังไม่ได้ล้างมือ รับประทานอาหารสุกสะอาด ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายาก ปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จบสารคดีสั้น รู้ทันโควิด สิบเก้า กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ